สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thiphanan Paengnuandee คณะครุศาสตร์ สาขาพละศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ วันนี้จะมีคำถามในการสัมภาษณ์ผู้ฝึกสอนกีฬา เกี่ยวกับการนำหลักการจิตวิทยาการกีฬาไปใช้นะคะคำถามที่หนึ่งนะคะ จากประสบการณ์การเป็นผู้ฝึกสอนของท่าน ท่านเข้าใจหลักการจิตวิทยาการกีฬาอย่างไร และสามารถยกตัวอย่างการนำไปประยุกต์ใช้กับนักกีฬาในชนิดกีฬาที่ท่านรับผิดชอบได้อย่างไรบ้างคะ
ก็หลักการสำคัญเลยนะครับจิตวิทยาก็คือในการเล่นกีฬาเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือจิตวิทยาเพราะว่าจิตวิทยาเนี่ยถ้าเรามีแรงจูงใจที่ดีสำหรับนักกีฬานะครับแล้วก็ทำให้นักกีฬาไม่เครียดนะครับถ้าเรามีจิตวิทยาที่ดีอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายเลย ก่อนแข่งขันเนี่ยคำว่ากีฬานักเรียนจะมีเป็นเกมที่กดดันอยู่แล้วก่อนที่เราจะลงแข่งขันนักกีฬาทุกคนอยากชนะ อยากชนะอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราก็จะมีแรงกดดันมากเนาะดังนั้นโค้ชการที่เราจะเป็นโค้ชได้เนี่ยเราจะต้องมีจิตวิทยานะครับในการสร้างแรงจูงใจให้กับนักกีฬาเพื่อไปถึงเป้าหมาย ที่สำคัญที่สุดก็คือ การชนะพูดได้ง่ายเนาะครับแต่คราวนี้ การที่เรามีจิตวิทยาไอ้ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการ เขาเรียกอะไรล่ะเหมือนเป็นแรงจูงใจให้กับนักกีฬานะครับไปถึงเป้าหมายนะครับเนาะ เราจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับกีฬาอะไรได้บ้างยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่นครูเป็นโค้ชของนักเปตองเนี่ยเราจะต้องมีแรงจูงใจให้กับนักกีฬาในการแข่งขันแต่ละแมตช์นะครับเพราะว่าอย่างเช่นกีฬาเปตองเนี่ยก่อนที่เราจะได้ชัยชนะ เด็กเนี่ย เป็นแรงที่กดดันมากเพราะจะต้องใช้ทั้งสมาธิ ในการแข่งขันเพราะเป็นกีฬาที่โอ้โหพูดง่ายๆเลยก็คือถ้าไม่มีสมาธิเนี่ยนักกีฬาไม่สามารถทำการแข่งขันได้เลยถ้าสติหลุดบางทีแล้วเขาอาจจะไปเจอคนเมานะครับเขาอาจจะไปเจอลักษณะของ คนที่มีเกมที่เขาเรียกอะไรแล้วเหมือนลักษณะเสียงดังนะครับเนาะทำให้เขาสติแตกดังนั้นจิตวิทยาตรงนี้เราจะต้องนำไปใช้กับเด็กเพื่อให้เด็ก มีสมาธิแล้วก็เกิดการแข่งขันที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเกี่ยวกับจิตวิทยานะครับ
คำถามที่สองนะคะ เมื่อนักกีฬามีอาการเครียดหรือกดดันก่อนการแข่งขันที่สำคัญ ท่านจะใช้เทคนิคใดในการช่วยเหลือนักกีฬา และมีวิธีการประเมินประสิทธิผลของเทคนิคเหล่านั้นอย่างไรคะ
ถ้าพูดถึง ความเครียดเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรครับแน่นอนครับเพราะว่าการที่นักกีฬาแข่งขันเนี่ยเขาจะต้องมีเป้าหมายนะครับดังนั้นเราอย่าไปคาดหวังอะไรกับเด็กเราก็ต้องมีแรงจูงใจกับเด็กก็เลยบอกเด็กไปเลยว่าการแข่งขันแต่ละแมตช์เนี่ยเราไม่ต้องหวังชัยชนะอย่างเดียวเราพยายามเล่นให้เต็มที่นะครับเนาะพอเล่นเต็มที่ปุ๊บสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือถ้าชนะก็แสดงว่าเป็นผลดีสำหรับเราครับแต่ถ้าแพ้ก็คือเกมกีฬาเราก็มีหน้าที่จูงใจให้เด็ก ทำให้เต็มที่แค่นั้นนะครับเนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก็คือจะเป็นประสิทธิภาพของมันเองนะเกี่ยวกับชัยชนะต่างๆนะครับก็ประมาณนี้
คำถามที่3นะคะ ท่านจะช่วยนักกีฬาในการตั้งเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาวได้อย่างไร และมีกลยุทธ์ใดในการรักษาแรงจูงใจของนักกีฬาเมื่อเผชิญกับความล้มเหลวหรือผลงานที่ไม่เป็นตามหวัง
อ๋อนะครับคำว่าเป้าหมายนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือนักกีฬาทุกคนจะต้องมีเป้าหมายไว้ก่อนเนาะสิ่งแรกเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็คือ อนาคตอาจให้เด็กติดทีมชาตินะครับเนาะถ้า เราไม่มีเป้าหมายเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมีแรงจูงใจให้กับนักกีฬาอย่างเช่นนักกีฬาของเราเนี่ยอยู่ในชุมชนอยู่ในชนบทอย่างเงี้ยนักเรียนนักกีฬาเนี่ยจะต้องมีเป้าหมายสูงสุดของเขาดังนั้นสิ่งที่เขาสามารถทำได้ก็คือ เขาก็ต้องทำให้เต็มที่นะดังนั้นเรามีกลยุทธ์ยังไงอยากจะให้เขาไปถึงเป้าหมายตรงนั้นนะครับแล้วก็ต้องมีแรงจูงใจให้กับเขาเช่นเราเคยเห็นอยากให้เด็กติดทีมชาติเราก็ต้องหาคลิปนักกีฬาทีมชาติให้เขาดูนี่คือแรงจูงใจเขาหาไอดอลเขามาให้ดูอย่างนี้นะครับแล้วก็จะทำให้เขาเกิดแรงจูงใจแล้วก็ไปถึงฝั่งฝันได้มากที่สุดครับ
คำถามที่4นะคะ ท่านคิดว่าการสื่อสารระหว่างโค้ชกับนักกีฬามีความสำคัญต่อประสิทธิภาพการแข่งขันอย่างไร และท่านมีวิธีการสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการพัฒนาทักษะทางจิตใจของนักกีฬาอย่างไรคะ
โอ้ข้อนี้สำคัญนะครับข้อที่4เนาะเกี่ยวกับโค้ชกับนักกีฬาเนี่ยบอกได้เลยว่าการที่เราฝึกซ้อมมาอยู่ด้วยกันเนี่ยระหว่างโค้ชกับนักกีฬาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะเวลาลงทำการแข่งขันแล้วเนี่ยนักกีฬาเนี่ยจะขาดโค้ชไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่เห็นบ่อยที่สุดเลยนะครับว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเราพานักกีฬาไปแข่งขันมาเนี่ยก็ นักกีฬาเล่นเล่นอยู่เนี่ยบางทีแค่ได้มองหน้าโค้ชเขาก็มีกำลังใจหรือ มีวิธีการที่จะแก้ปัญหาได้ง่ายเลยแค่เราโค้ชไม่จำเป็นต้องบอกอะไรเลยแค่เขาได้เห็นหน้าโค้ชเนี่ยนักกีฬาก็จะมีกำลังใจในการแข่งขันละอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับเนาะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในการคุมทีมมาต่างๆหลายๆชนิดกีฬาหลายๆประเภทเลยอันนี้ครับเนาะแม้กระทั่งพูดง่ายๆนักกีฬาอย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะนักกีฬาเปตองเนี่ยอย่างครูไปคุมมาเนี่ยก็ ขอเวลาเขาไปเข้าห้องน้ำแค่ประมาณ2 นาทีนะครับเนาะก็เขาเนี่ยจากแต้มนำอยู่เกมเหนือกว่าทุกอย่างเหนือกว่า แต่เขาเคยอยู่กับเรามาสนิทมากอะไรเงี้ยซ้อมอยู่กับเราทุกวันเนี่ยเชื่อไหมว่าจากแต้มนำกลับกลายเป็นเล่นไม่ออกไม่สามารถทำแต้มได้นะครับ เมื่อโค้ชกลับมาเขาสามารถที่จะเล่นเกมต่อไปได้นั่นบ่งบอกเลยว่าโค้ชกับนักกีฬามีความสัมพันธ์กันมากนะครับมีความสำคัญต่อกันอย่างมากเลยแล้วก็จะทำให้เขามีประสิทธิภาพในการแข่งขันมากยิ่งขึ้นด้วยระหว่างความสัมพันธ์ของโค้ชกับนักกีฬานะครับ
คำถามที่5นะคะ ท่านมีวิธีการใดในการติดตาม ประเมิน และพัฒนาสภาวะจิตใจของนักกีฬาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการปรับเปลี่ยนแนวทางเมื่อพบว่าวิธีการเดิมไม่ได้ผลตามที่คาดหวังค่ะ
สำหรับข้อนี้นะครับก็นักกีฬา จะมีวิธีการพัฒนาจิตใจของเขาอย่างไรนะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะครับ เราก็จะไปคอยให้กำลังใจเขานะครับสำหรับนักกีฬา เพราะว่าการแข่งขันมันย่อมมีแพ้มีชนะ แมตช์ไหนที่ชนะก็เกิดความยินดี แสดงความยินดีเนาะดีใจ แต่แมตช์ไหนที่เขาแพ้แน่นอนละเขาก็ต้องรู้สึกเสียใจนะครับเราก็มีวิธีการพัฒนาเขาก็คือให้กำลังใจเขานะครับเราก็แค่บอกเขาไปว่าเกมกีฬามีแพ้มีชนะนะครับ ชนะก็ไปต่อแพ้ก็สามารถนำกลับมาพัฒนาและแก้ไขใหม่ให้ดีขึ้นนะครับเราก็กลับมาแก้ไขข้อบกพร่อง หรือข้อที่เราไม่สามารถที่จะทำได้ดีในข้อนั้นเนาะก็อยากจะให้เราพัฒนาต่อไปเรื่อยให้กำลังใจกับนักกีฬานะครับเนาะเราก็จะได้เกิดผลและประสิทธิภาพอย่างดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
ขอบคุณนะคะวันนี้